อยู gen, il, en. hmm. mm. man, ่ในป่ายังก็กินได้อือกินกับข้าวกินกับข้าวนี่เชิงตมไอติมหอยมาเดิมเลยพี่น้องกินเขาได้พี่น้องอืออนี่พี่น้องเนี่ยคือรสชาติมันบอกบาๆเบาถูกเลยเนาะวายนี่ซูบปได้เลยอือสบายดีท่านผู้ชมคลิปนี้สิพาท่านผู้ชมไปตัดใกลเกือบนี่วะหกบี่บาทอ่ะมัวหน้าบ่หกดอก สบายดีท่านผู้ชมคลิปนี้สิพาท่านผู้ชมไปตัดอาหารสันสูงซึ่งมันเป็นพืชชนิดหนึ่งที่หากก้างกินเนี่ยตอนนี้ห้งองกำลังสิพแปกับไอ้เขาหนะกะมานอนป่าพี่นอ้องมาใส่ชีวิตในป่าทางล่างก็คือที่อยู่บนนอนของเรานะทุกคนนะไะเดี๋ยวสิพายางไปนี่ก็คือเพื่อนว่าอยากกินนะเพราะว่าเขาตัดมาแล้วยอดหนึง่งคือเห็นคลิปตัวนั้นละตัดแล้ววันนี้มันเลือกอีกต้นหนึ่งต้นปุน๊งไงหนึ่งโอ้โหตอนนี้กําลังจะข้ามแม่น้ำอเมซอนนะทุกคนนี่นะ ตกหนักใช่เนาะโอ้ยถอนเดียวกับพ่อ นาะคือวงุ่ยาเนี่ยเนาะลายดิพี่ไปทำไม้ทับนะฮะนี่นี่เท่าเดีเ๋ยวห้าทางเขาเท่านี้แล้วเขา,เท,า,ขาเท่านี้แล้วนี่นนอืออือเข้าเลย ทางหนาขุดขดเ<อ>น่าใก<น>ล้เดี๋ยวใสมีได้บ่อน้ยิงไก่หัวขาดต่อเออไปเลยทางหนามีทางรถตื่น 4, โว มีกำลังบุปปาไปหาต้นเที่ยวเห็นนะทุกคนนะเฮ็นมังเสาานี่เขาไปหาหญ่งนเนาะได้ทางไปกระซั่วบอธนาตะโกใหม่มีแต่ลมทับนะรับบอลไปไตยทางเลย พี่ับพี่มาเชิดน้ำมาถ่ายตัว่ะค่ะ mọi, hử, cái mộc mộc, มีนะท่านผู้ชมต,ตอนนี้เาก็มาหอดต้นที่ห่อสีมาตัดแล้วนะโอ้ในผลอันอยู่ในนี่เนาะนี่นะทุกคนมันคือต้นนี้นะทุกคนนี่ก็ต้นมวกเป่าเนาะเนี่ป็นพืชที่ห้ากิ่หญนะ ตัดเลยเนาะตัดเลยเอาเป่าขาองเทนเอพันใหม่ซ้ำข่างจ้าเออฟันขาดด้วนะเออขาดปุด โอคุมหมูตกคุมหมูโอ้ยหาเลยเห็นแต่คุมโตมืเห็นเลยหาดุตกูตกวางยาโอ้ยเอาอสูงๆูีกที่อยอ้อนเออเออเออแกบ่ ใหญ่เกินเนาะมันเ็นมันมันกำลังเกิดอันนี้คือสลายปียอนะไปเจียนเอาต้นมะข่าป่า นีอะรอีนมีอะี่บอกคือว่ากควสบกันแสบก็วายอยนั้นเนาะนบกผมอืมมันบกผมตัวนี้หวานหอมหวานหน่งเดียวนะหวานหอมกรอบจะได้ข้าปากอ่ะตัดใบมันจะเป็นถึงสินี่คือลักษณะของใบมันแปกรตกลาด ต้นนี้สังเกตคือต้นไผ่นี่พี่น้องขมสูงทุ้งแข็งบอกแนวหนิเลยแต่คล้ายๆต้นเผาเป็นบองคือต้นไผ่แต่แต่คือเนื้อบโมเมนต์แน่น่ะคือเนื้อต้นต้นเผาเนื้อมันนี่นี่ซุกคุกตันเลยพี่น้องอือโอ้พอแล้วเย็นขาะอืงไปเกเนาะอืงพอเลิกเนอ เสียของอของแสบแกพี่น้องบันเขาเปิ่ก่อนได้ป่าันี่ตัวนี้อ้อนเนี่ยโหมันเท้าตัวจะได้กินหรือเปล่ากินแล้วเว้ยโอซามาบันนี่เว้ยเหลือแต่หยอดคืออ้อน้ำ อ่อนวะวางนี่ตีอากูอีกมันี่นี่เออมันอ่อนแล้วนี่งได้ได้ไดโอ้ยได้เสียคองเลยเอามือเมื่อพาเอารากังพาพันแล้วนะพันแตเออเกะเบิงได้บ่ขัน่าส่อๆกินโอ้ยบอาดอกขัน่าื่อๆกินปวดแข่ด้วยอะซซมพอดีท่อนยำด้วย มันส่งอ,สองเอาสีบัได้ปอกพี่น้องเบื้องนอกเอาสีคืนภาพตัวเฮาปอกไปแล้วมึงเสานี่ฮาตัดอยู่เฮาตัดบ้านหน่อยตัดาทุเดียวหายิ่งแล้วก็ตัดมางทุเดียวต้นสองเห็นต้นที่สองกับพระอา่านมาตัดสิเอาเมื่อกินที่บ้านสิไปอมไอมใส่ใส่ไก่ก็ไ,กไ,กไกด้ไก่หรือใส่ปลาดุกปลาดุกปลานิมปลานิมพี่น้องได้หมดเป็นอาหารสันยอดขอชิปปิดคลิปละนี่สิเป็นประมาณนี้เหมือนมืดนะครับพี่น้องในป่าในร่งนะนี่ มันคืออาหารที่หากินยากนะแล้วก็บ่ต้องด่าหมาดว่าเฮาตัดแบบนี้มันก็คือลูกมันก็มีพี่น้องเฮาตัดแม่มันลูกมันก็ะตรงนี่ลูกมันนี่ลูกนี่ลูกมันกำลังแตกแในออกมาใหม่เนาะไปเฮาสิคอจบคลิปไว้เพียงจำนี้ละสิเดินทางกลับแล้วบันี้ฝนตกพี่น้องอีเลเกะปะมูหลุดโอ้ยอสมหอัว ดุดกอ่อนโฟโต้นี่นะพี่น้องเข้าสีให้พี่น้องเบิ้งตัวฮาตตดเมื่อกี้เนี่ยตัดภาพมาจากตอนจบเนาะตอนนี้ก็เป็นโตที่เฮ้าตัดมากาเมืองเสาก่อนต้นนี่เสียงตมไปเทีมหอยมาเดิมเล,เลยพี่น้องออกินเขาได้พี่น้องนี่พี่น้องเนี่ยคือรสชาติมันบอกบาบถูกเลยเนาะวายหนี่ซูบไป,ปได้เลยอือ ห้าขึ้นหยางห้าขึ้นหยากพี่น้องเนี่ยพี่น้องนี่เป็นอาหารที่ห้าส้อยากเลยนะมีขายมีขายเลยหละอยหวานนุ่มกลมกล่อมแลวมนนิลมันรสชาติมันหวานคือยอดไวน์นืดเทียบไปถูกเลยหืออุ้ยหอน ทางกินประมาณกันทางกินพืชกินพักไปอย่างนี้ละอันหนึ่งกัเมนูอย่างหอยกินหอยหอยขมหอยปิ้งหอยขมเนี่ยกินกับจำเจียวพี่น้องหอยปิ้งพี่น้องหอยจีแก้มเราหอยเสียบหอยเสียบอืนี่ละประมาณนี้ละรสชาติมันคือบรรยาัติปฐุมันอร่อยมากๆเลยท่านผู้ชม